เนี่ย ผมมีหน้าที่นำเสนอส่วนเลือกปฏิบัติเนี่ยพี่น้องไปเลือกกันเองเฮ้ย เอาละเอียดกว่านี้ได้ไหมสอนให้มันละเอียดกว่านี้ได้ไหมเดี๋ยวผมจะสอนให้แบบไหนที่เลือกเองและแบบไหนที่วาญิบบนผู้รู้ต้องชี้ว่าต้องทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้มันจะมีอ้าวผมยกตัวอย่าง เวลาพี่น้องอ่านดุอาอิฟติตะห์ ช่างสแลฟังให้ดีนะเดี๋ยวจะถาม เวลาอ่านดุอาอิฟติตะห์ เอาละเวลาอ่านดุอาอิฟติตะห์ ละหมาดนี่อ่านดุอาอิฟติตะห์ไหม มีไหม อ่านว่า พี่น้องรู้ไหมว่า ถ้าจะบอกว่า เราอย่าว่ากันในเรื่องศาสนาใครเลือกเอาไอการเลือกนะมันเลือกเนี่ยมันจะต้องมีตัวบทหลักฐานเข้าใจนะที่เราจะเลือกปฏิบัติได้ผมยกตัวอย่างอย่างเรื่องดุอาอิฟติตะห์ บางคนอ่านวัจญะตุวัจญะฮียลิลลซีฟะตรัสสมาวาติวัลอัรฎฮะนีฟัมมุสลิมะวะมาอะนะมินัลมุชริกีนอินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนลาชะรีกะละฮูวะบิซาลิกะอุมิรตุวะอะนะมินัลมุสลิมีนแต่ดุอาผมบอกก่อนนะบทเนี้ยมันยาวกว่านี้แต่อิหมัมชาฟีอีบอกเอาแค่นี้พอที่เราอ่านกันทุกวันเนี่ยเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะแต่มันยาวกว่านี้นะผมบอกก่อนนะ แต่อิหมัมชาฟีอีเพราะเราถูกสอนมาเนื่องจากในอดีตเวลาเราเรียนฟัรดูอีนเราสังกัดมัซฮับอิหมัม ชาฟีอีเราถึงได้มาแค่นี้ พอไปดูอิหมัมฮานาฟีเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้อ่านตรงนี้ ไม่ใช่ ไม่ได้อ่านเหมือนเรา อิหมัมฮานาฟีไม่ได้อ่านเหมือนเราพี่น้องครับ อ่านอะไร ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกวะตะบารักัสมุกะวะตะอาลาจัดดุกะวะลาอิลาฮะฆอยรุกอ้าว เฮ้ยแล้ววัดยาไปไหนอ่ะ พี่น้องเชื่อไหมว่าสองบทนี้เป็นมีการรายงานที่ซอฮีฮ์ทั้งคู่ เราอ่านวัดยาตู้ใช่ไหม นี่อ่านอะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้ผมอ่านไม่ได้ซุบฮานะกัลลอฮ์คือผมท่องไม่ได้ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกวะตะบารักัสมุกะวะตะอาลาจัดดุกะวะลาอิลาฮะฆอยรุกเขาอ่านแค่นี้แล้วก็อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาห์อ้าว ของเขาซอฮีฮ์ไหมซอฮีฮ์ของเราซอฮีฮ์ไหมซอฮีฮ์แล้วถามมีแค่นี้มีอีก อัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกรตะวะอาซีลาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อ้าว เห็นยัง หรืออ่าน พอตักบีรเสร็จนะอัลลอฮุอักบัรดุอาอิฟติตาห์อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮ์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสเฮ้ย เอา ซอฮีฮ์ทั้งหมดเลยพี่น้องครับ ซอฮีฮ์ทั้งหมดเลยใครเนี่ยนะเวลาใครมาเข้ารับอิสลามเนี่ยบางทีไม่ต้องไปสอนวัดจ้าเขาก็ได้เข้าใจยังเอาต้นสั้นๆให้เขาอ่ะ อัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตะวะซีลาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมหรือ อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรอนฏอยยิบันมุบารักันฟีเอาแค่สั้นๆแค่นี้ก็ได้เขาให้เขาง่ายอ่ะ ซอฮีฮ์ไหมซอฮีฮ์ หรือบางบทอัลลอฮุมะบาอิดบัยนีวะบัยนัลคอตอยากะมาบาอัตตะบัยนัลมัชริกวัลมักริบนี่ก็อีกสำนวนหนึ่งทุกอย่างเป็นดุอาอิฟติตาห์อย่างนี้เลือกเชิญเพราะดุอาแต่ละบทนั้นซอฮีฮ์ทั้งหมดนี่แหละให้ชาวบ้านเขาไปเลือกเองโอเคโอเคโอเค โอเค ถูกไหมผมพูดถูกไหมเพราะแต่ละต้นซอฮีฮ์แต่อุลามะสรุปตอนท้ายว่าดุอายังมีมากกว่านี้อีกนะยังมีอีกหลายสำนวนนะไม่ไหวจด แต่อุลามะบอกไม่อนุญาตให้เอาสองบทมารวมกันในอดีตที่เราเรียนกันตอนฟัรดูอีนนะ พอตักบีรอัลลอฮุอักบัรวัจญะตุวะญิฮีไอ้อัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตะวะซีลาวัจญะตุ เราเอาสองบทมารวมกันอุลามะบอกไม่ อนุญาต อย่างนี้เราอิงการไหม อิงการไหม เราไม่ได้จะมาทำอย่างนี้ไม่ได้เราต้องบอกเลยและต้องชี้นี่ชี้ให้พี่น้องเลย พี่น้องจะจับรวมกันก็ได้นะเพราะมีอุลามะระดับมัซฮับเขาบอกรวมได้ เหรอสอนงี้เหรอ วาญิบบนผมนี่ที่ผมจะบอกว่าไม่อนุญาตให้จับสองบทมารวมกันนี่วาญิบบนผมไม่ใช่บอกว่ามันมีอุลามะเหมือนกันอุลามะเขาบอกให้รวมกันได้ นะก็ผมก็ไม่ว่าเฮ้ยสอนศาสนางี้เหรอ แล้วเมื่อไหร่มันจะชัด ไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้ อุลามะไม่มีอุลามะคนไหนเขาจะทำลายอิสลามหรอกอัลลอฮ์เฮ้ยมันคนละเรื่องกันนะไอ้พูดอย่างเงี้ยมันคนละเรื่อง